นนท์ เอาให้มันแน่นนะเด้อ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอย่างนี่ มาปักธงบ่จ้า โอ้ย ปักธงกับเทิงเทิงหนาว ต้องฝนตก
ไปไปข้างหน้าก็ได้เด้อค่ะมันเห็นแต่ดา
บ่จ้าอันหันหน้ามาก็ได้
ค่ะ
เป็นยังไงคะเริ่มรู้สึกสิได้ถอดเสื้อแล้วเด้อ
ย่างย่างค่ะย่าง ถ้าถ้าไปต่ออีกหน่อยเลิกก็ได้เด้อจ้ะพอดีมันฮ้อน
แม่นบอกเหรอ
จ้า
โอ้ยเนาะ มาสร้างว่า
เพราะว่าเด็กๆกำลังห้าว
เหรอ
จ้า
เด็กๆกำลังห้าวเหรอ โอ้ย วันนี้เราจะได้ถอดหอดเสื้อแขนยาว
แม่มันโดนมันญาติกล้องมันแล่นที่นี่ที่นี่
ไปแล้วมันไปแล้ว เออ
ญาติกล้อง
ตั้งแต่เลี้ยวหน้ามาพอมันก็ยังหันหนีเนาะ โหดแล้ว อืมมันยังนอกบ้านนี่ อย่าทะเลาะกัน พูดกันดีๆ
ตอกไว้ใส่ล่ะ เอาแม่มันก็มาเสียบไว้ เอาเจ้าของก็เสียบข้างนี้ก็ได้เฮ้ย
ตีไปตีมันลง นี่นี่นี่
มื้อนี้มาตักปักธงเด้อค่ะ ใส่งานปู่ วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหก งานมุทิตา วัดป่าด่านศรีสำราญ นะคะ ไปต่อ <laughs>
พอเลยใช่ไหมสิ
เริ่มแล้ว เสื้อแขนยาวก็เริ่มออกไปแล้ว วางมาหันจักหมวกจักอัน ผ้าพันคอ พี่เดี๋ยวแม่แม่เจ้าเพิ่ง โอเค
ยิ้มหนูยิ้ม มีจ้างมีหมูมีมา
อิ๊ ว มีบทสุยางจ้า ครอบครัวสมบูรณ์
ปีนี้มันจะดังยังไงวะจิ
ว้าย นี่ล่ะมันจังสิต้นสิตรงอิหยังก็ได้
ไปเลยไปเลย
สุปีละเมื่อยฮ้อนแดดว่าซั่น ปีนี้ท่ามท่ามกลางความหนาวและจะเยือก อันนี้ผู้นี้คือสิสำบายเนาะค่ะเนาะ คือสิหนาวคักกว่าหมู่ผู้อยู่ในรถนี่ อุ้ย พาลูกพาหลานมาปักธงพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วงานปูก็ได้ อันสิแบกธงไปทางใดเนาะไปปฏิบัติธรรมทางใดเนาะนี่เนาะ อันเด้ มองหันปวดท้ายบัดนี้ปวด <laughs>
บอกโล่งๆมันอ่ะ
ไปมาลาไปนั่งร้องรถรับตาไว้บ่มีไผเห็นเด้อล่ะ เออ เก่งเก่ง โอ้ยหนาวเขาอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝนตก ให้ตอกซ้ำอีกบ่ โอ้ยน้อง
ตายเลย
เออ
ตายสาวเลย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเลย เบิ่งเอารถท้องฟ้า อ้าวอ้าวอ้าวตอกตอก